ต่อไปใครจะว่าอะไรว่ามาเลยค่ะ สงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดแน่ใช่ไหมด็อกเตอร์ ขึ้นอยู่กับจีนกับรัสเซีย ว่าจะทำยังไงกับอีกกรณีเวเนซุเอลา อเมริกาปล้นเวเนซุเอลาแล้วเข้าไปบริหารจัดการเวเนซุเอลา โดยจัดการน้ำมันเขา แต่ขณะเดียวกันจีนเนี่ย ดีลกับเวเนซุเอลาเพื่อเป็นลูกค้าซื้อน้ำมัน รัสเซียดีลกับเวเนซุเอลาเพื่อเป็นลูกค้าซื้อน้ำมัน เวเนซุเอลาเป็นประเทศที่ตุนน้ำมัน และมีน้ำมันสำรองมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกแซงซาอุดิอาระเบีย มันขึ้นอยู่กับพี่จีนกับพี่รัสเซียว่าจะเอายังไง ถ้าพี่จีนกับพี่รัสเซีย จะตะล่งบ้งจะตะล่งบ้งก็สงสัยสงครามโลกเกิดแน่ สงครามโลกเกิดเพราะว่าอเมริกาโลภทรัพยากรประเทศอื่น โดยการปล้น กล้ากับเขาเลยนะครับ ตลุยบุยไง ถ้าเราจะเป็นประเทศยักษ์ใหญ่แบบอเมริกา ข้อที่หนึ่งเราต้องสามารถ ผลิตเครื่องบินรบได้ด้วยตัวเอง อันที่สองเราจะต้องมีเรือดำน้ำเต็มอ่าวของเราทั้งหมดเป็นร้อยลำ อันที่สามเราจะต้องสามารถผลิตยุทโธปกรณ์และส่งขายไปทั่วโลก อันที่สี่เราจะต้องมีกองทัพที่เกรียงไกร ทหารสี่หมื่นนายไม่พอ ต้องประมาณสี่แสนนายเลย อเมริกาที่เกรียงไกรอยู่ทุกวันนี้เพราะกระบอกปืน ตลุยบุยคืออะไร โอ้โหอีนกูก็เป็นภาษาที่เลี่ยง เอ ไอ TikTok เนาะ มันพูดเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ไม่ได้ เออ มึงเข้าใจไหม กูถึงอยู่ได้ทุกวันนี้ไง TikTok คนอื่นก็โดนปิดกันไปหมดแล้วเนี่ย เออ ตะลุยบุย ตะลุ่มบึ้ม ตะลึงบึ้ง ตะลงบง ตะลึมตึมตึม ตะลึมตึมตึมตึม ตะลึมตึมตึม ตะลึมตึมตึม เออ เข้าใจยัง อืม อย่างที่เราซัดกับเขมรนั่นน่ะ ถ้าเราไม่เกรียงไกรอ่ะ วันนี้เราก็เป็นเมืองขึ้นเขมรแล้ว เออ อเมริกามันอยู่ได้ ดอลลาร์มันแข็ง ดอลลาร์มันมีค่าได้อ่ะ เพราะว่ากระบอกปืนมันไม่ได้มีทองสำรอง ไม่มีทุนสำรอง ไม่มีอะไรหาอะไรสำรองประเทศมันเลย ทรัพยากรก็ไปเอามาจากประเทศอื่น น้ำมันก็ไปเอามาจากซาอุ แล้วนี่ก็ไปล่อประเทศเวเนซุเอลาอีก สิ่งที่มันมีคือความเป็นนักเลง นี่คืออเมริกา สิ่งที่อเมริกาสามารถเป็นตำรวจโลก สามารถไปปล้นคนนั้นคนนี้ได้ เพราะมันมีกองทัพที่เกรียงไกร มีทหารที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีปลายกระบอก ไม่ใช่แค่จุดสองห้อยมึงอะ อืม ปลายกระบอก ทะเลแปซิฟิกกับมันคลอง ออกจากทะเลแปซิฟิก เลยน่านน้ำทะเลแปซิฟิกมาผ่านแคนาดามาผ่านมาผ่านมา ผ่าน เข้ามาจนถึงญี่ปุ่นเข้ามาถึงฟิลิปปินส์ผ่านมาผ่านมาจนถึงอ่าวไทยเราเนี่ยน่านน้ำทะเลแปซิฟิกมันคลองหมดเลย มันคลองหมดเลย เออ อเมริกา เรือดำน้ำมันสอดสั่งหมดเลยสอดสายหมดเลยมันคลองหมดเลย เออ เนี่ยเข้าใจไหม มันคิดแบบ คนคนคุมอำนาจอ่ะ อืมคิดแบบคนคุมอำนาจ ทุกคนฉันก็นั่ง เหลาไปเรื่อยๆเนาะ มันตีสองแล้วเนาะ ไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้ตีสองแล้วไม่ต้องไม่ต้องซื้ออะไรหรอก อืมไม่ต้องควักเงินออกจากกระเป๋าตีสองแล้ว วันนี้ขึ้นช้า วันนี้ขึ้นช้าจ้ะ ตีสองแล้ว เวเนซุเอลาฉลอง
ประธานาธิบดีบ้านตัวเองโดนจับ
ประธานาธิบดีบ้านตัวเองโดนจับ แต่ว่าประชาชนที่เวเนซุเอลาดีใจกันใหญ่ ยังไม่รู้ชะตากรรม คือเวเนเนี่ย เวเนซุเอลา จริงๆเขาเป็นประเทศที่เมื่อก่อนน่าอิจฉามากนะ ได้มิส ได้มิสไทยแลนด์ได้ได้มิสเวิลด์ตลอดเลยอะ นางงามระดับโลกอะสวยที่สุดอยู่นี่ แบบได้แบบมิสยูนิเวิร์สอะอยู่ที่เวเนซุเอลาเวเนซุเอลาตลอดเลยอะ จำได้ไหม คนสวยๆที่เป็นนางงามระดับโลกอะส่วนใหญ่จะมาจากลาตินอเมริกาก็คือเวเนซุเอลาอาร์เจนตินาอะไรประเภทอย่างเงี้ย เออ ชิลีอะไรเงี้ยเออ ล่าสุดมีประธานาธิบดีชิลีมั้งผู้นำชิลีออกมาประณามอเมริกาเพราะว่าประธานาธิบดีผู้นำชิลีเป็นผู้นำคนรุ่นใหม่หนุ่ม เขาก็บอกว่าเนี่ยอเมริกาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องถ้าเกิดทำแบบนี้ต่อไปก็ประเทศอื่นก็โดนเหมือนกันนึกอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ไม่ไม่สนใจ เอ่อกฎ กฎบัตร ไม่สนใจกฎบัตรไม่สนใจหลักเกณฑ์ไม่สนใจ ไปล่วงล้ำอธิปไตยของประเทศอื่นแบบนี้ถ้าเกิดถ้าเป็นเช่นนี้ทำกับประเทศเวเนได้ก็สามารถทำกับประเทศอื่นก็สามารถโดนได้เหมือนกัน ประมาณนี้ ดรคะจะมีสงครามโลกครั้งที่สามจริงหรือไม่คะ หมอดูเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่มึงไม่ต้องไป มึงไม่ต้องคิดหรอกว่าหมอดูจะจะแม่นหรือไม่แม่น มึงก็เดาได้แล้ว แค่นี้ก็เดาได้แล้ว ถ้าจีน ฉันคิดว่าจีนไม่ปล่อยหรอก รัสเซียก็ไม่ปล่อยหรอก มึงว่าไหม รัสเซียเนี่ยเป็นคู่ค้าน้ำมันกับเวเน จีนเนี่ยเพิ่งจะดีลซื้อน้ำมันกับเวเนซุเอลา แล้วปรากฏอเมริกาแม่งไปยึดเลย มึงดีลซื้อใช่ไหมกูยึดเลยกูยึดแม่งเลย อเมริกามึงนึกดูมึงดูโดนัลด์ทรัมป์ผู้เฒ่ามึงดูผู้เฒ่ามึงดูผู้เฒ่าโดนัลด์ทรัมป์ยึดเลยแม่งมืดยึดเฉยเลยมันบ้า มันยึดเอาเลย ประเทศอื่นเขาไปดีลซื้อเจรจาซื้อ อีนี่แม่งปล้นแม่งเลยอ่ะ เออ เอากับมันสิ เออ อีโดนัลด์ทรัมป์นะ เอากับมันสิ ตอนนี้จีนกำลังพิจารณาอยู่ประธานสี ประธานสีกำลังพิจารณาอยู่ว่ากูจะเอายังไงกับมึงไอ้เฒ่าโดนัลด์ทรัมป์ ท่านประธานสีกับท่านประธานปู ปูไหนวะปูติน ปูตินเว้ยไม่ใช่ปูยิ่งลักษณ์ ท่านประธานสีกับท่านประธานปูติน กำลังสายตามองลอดแว่นอยู่ กูจะเอายังไงดีวะ อีห่าเอ้ย จริงๆถ้าเกิดกูจะปล้นเวเนซุเอลากูก็ปล้นได้แต่กูไม่ทำ กูก็ ยึดถือกฎบัตรอะไรต่างๆอยู่มีมารยาทเหมือนกับพวกประเทศไทยนั่นแหละ แต่โอ้ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้เฒ่าโดนัลด์ทรัมป์แม่งล่อซะละ มึงเข้าใจปะ อืม สีกับปูจะโดนยึดไหมโอ้ยมึงคิดได้เนาะ มึงรู้ไหม ประธานสีเป็นเจ้าหนี้ของอเมริกา ประเทศจีนเป็นเจ้าหนี้ของอเมริกาทุกวันนี้อเมริกาเนี่ย มีหนี้สินล้นพ้นตัวไม่มีทุนสำรองด้วยไม่มีเงินสำรองมีแต่กระบอกปืน ประเทศอเมริกาจริงๆแล้วเนี่ยหายนะทางเศรษฐกิจนะ และสำคัญที่สุดไม่มีหลักประกันนอกจากกระบอกปืนนะ ดอลลาร์อเมริกาเนี่ยถ้าเกิดรวมหัวกันไม่ใช้ขึ้นมาเนี่ยไม่มีค่านะตอนนี้กลุ่มบริก ซึ่งนำโดยจีนกับรัสเซียก็รวมหัวกันไม่ใช้ดอลลาร์เป็นอัตราแลกเปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกามีสิทธิ์ที่จะล้มละลายขายตัวนะฉันจะบอกให้มันถึงพยายามจะปล้นปล้นปล้นเขาก่อนนี่ไง เศรษฐกิจไปไม่ได้แล้วไปถามคนนิวยอร์กสิ เออ ซอมบี้เต็มเมืองเลย จีนเนี่ยเธอรู้ไหม เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาถึงสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเองอะ รัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีคลังสมัยโจไบเดนน่ะ รัฐมนตรีคลังอเมริกาสมัยโจไบเดนน่ะลงเครื่องบินไปพบประธานสีไปพบรัฐมนตรีคลังของประเทศจีนหลายรอบมากไปขอกู้เงิน ทุกวันนี้เป็นลูกหนี้ของประเทศจีน เข้าใจป่ะแต่ที่มันแข็งอยู่ได้สตรองอยู่ได้เนี่ยเพราะกระบอกปืน ยุทโธปกรณ์มันเยอะ ไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะไปล่อกับมัน เออ ขณะเดียวกันอเมริกามันจะมายึดจีนได้ไหมอเมริกามันจะไปยึดรัสเซียได้ไหมควายเหอะ ขนาดมันใช้ยูเครนเป็นตัวล่อ ใช้ยูเครนเป็นนอมินีจนป่านนี้ยูเครนเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วเพราะว่ารัสเซียซัดยูเครนซะหมอบเลย ตบหน้าประเทศอเมริกาไปแล้วเข้าใจยัง ยูเครนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอเมริกา แต่จริงๆยูเครนอ่ะมันอยู่ติดกันกับใกล้ๆกันกับประเทศรัสเซียแต่เสือกไป เหงาะเสือกไปขึ้นอยู่กับอเมริกาเสือกไปเอาเสือกไปตัวเป็นตัวแทนนอมินีอเมริกาก็อีประธานาธิบดีที่มาจากตัวตลกของประเทศยูเครนไงมาจากดาราตลกอ่ะมันโง่ไง เล่นเล่นดาราตลกอ่ะต่อมาปุ๊บแสดงหนังเป็นประธานาธิบดีเท่านั้นแหละประชาชนชาวยูเครนเลือกมันเป็นผู้นำชาติ จากนั้นปุ๊บมันก็เล่นตลกให้ดูเลยจนนี้เป็นผู้นำชาติพาประเทศหายนะชิบหายหมดแล้ว มันก็หลบอยู่ที่อเมริกานั่นแหละ เออ ยูเครนเละตุ้มเป๊ะเลย ท่านประธานปู ตินล่อให้เละเลยตอนนี้ เข้าใจยัง เออ สหรัฐจะล่มสลายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยจริงตอนนี้แค่มีคนกล้าที่จะซัดกับกระบอกปุ้ยมันเท่านั้นแหละกระบอกปืนมันอะ กระบอกปืนมันอะ มันใหญ่มากเพราะมันทำยุทโธปกรณ์ไว้เยอะแล้วมันก็ขายยุทโธปกรณ์ไปทั่วโลก แล้วของมันเนี่ยมันก็ มีนั่นมีนี่อะไรเงี้ยเออมันบอกมันมีนั่นมีนี่มันกลัวอยู่ประเทศเดียวมันกลัวเกาหลีเหนือ ทำไมล่ะเพราะเกาหลีเหนือเนี่ยมึงเข้าใจไหมไอ้นั่นไม่เข้าใครออกใครไง วันๆเกาหลีเหนือก็ ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ตะลังบังทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ตะลังบังมันกลัวอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือตะลังบังไปบนหัวกระบาลมันทำเนียบขาวไง มันกลัวมันกลัวใจเกาหลีเหนือ เออ แล้วเกาหลีเหนือทำไมต้องคอยทำทดสอบอาวุธอยู่ตลอดเวลา มึงก็ไม่รู้ซะแล้วไอ้พวกนี้ก็เอ้าอีสมอยมีมึงไม่รู้เหรอ เกาหลีเหนือ มันปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น บ้านมันอะ มีฤดูหนาวแล้วก็ ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูหนาวแล้วก็หนาวมาก เข้าใจป่ะ ปีหนึ่งอะปลูกพืชผักได้แค่สองเดือน ที่เหลือน่ะคือฤดูหนาวปลูกหาอะไรก็ไม่ได้ หนาวแล้วก็หนาวมาก ฤดูต่อไปเป็นฤดูหนาวฤดูต่อไปเป็นฤดูหนาวมากฤดูต่อไปหนาวมากมากมึงเข้าใจป่ะ เออ ถ้ามึงเคยไปเกาหลีใต้ นั่นน่ะยังไม่ใช่ที่ที่หนาวมากเกาหลีเหนือเนี่ยหนาวจะถึงขั้วโลกอ่ะเออมันปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นอาหารการกินไม่ค่อยมี เกาหลีเหนือก็เลย ต้องดูแลประชากรของตัวเอง ด้วยการ ด้วยการแบบ นะ หาเงินจากทางอื่น เออหาเงินจากทางอื่น ให้คนอื่นเกรงกลัวเข้าใจป่ะเออประมาณนั้น ความแข็งแกร่งของเขาก็คือนิวเคลียร์ และเผด็จการ แต่ถ้าเมื่อไหร่เกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือมันรวมประเทศกันเมื่อไหร่นะมึงเอ้ย กูอยากให้เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้มันรวมประเทศกันจริงๆเลย แต่ถ้าเกิดรวมประเทศแล้วใครจะเป็นประธานาธิบดีวะ อีสองพ่อลูกนั่นอีลูกอีอีอีประธานาธิบดีเกาหลีเหนือปัจจุบันไม่มีลูกชายเว้ย มีแต่ลูกสาวมันกำลังปั้นลูกสาวให้เป็นทหารมึงนึกดู มันจะรอดไหมอีนั่นมันจะรอดไหมนี่ เออมันจะรอดไหม เออ แล้วลูกสาวมันจะมีผัวได้ไหมแล้วผัวของลูกสาวมันจะต้องทำหน้ายังไงก่อนมึงเข้าใจไหมกูนึกไม่ออกว่ะ เออคิม เออแม่งเหมือนกับเหมือนมันมันไม่มีลูก จริงๆมันก็สามารถมีเมียหลายคนได้นะแต่มันก็มีเมียอยู่คนเดียวแล้วมันก็มีลูกสาวอยู่คนเดียวแล้วมันไม่มีลูกชาย เออ มึงเข้าใจปะ แต่ถ้าเกิดว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มันรวมประเทศกันเมื่อเมื่อไหร่นะ รวมประเทศมันคงรวมประเทศกันไม่ได้หรอกเพราะว่าประเทศยักษ์ใหญ่พวกตำรวจโลกอ่ะอย่างอเมริกา อเมริกาจีนมันก็ จีนมันก็ spoil เกาหลีเหนือรัสเซียก็ spoil เกาหลีเหนืออเมริกาก็ spoil เกาหลีใต้ ไอ้พวกโลกสามโลกนั้นน่ะยักษ์ใหญ่สามโลกนั้นน่ะมันก็คงจะไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้มันรวมรวมปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งประโยชน์ไม่ลงตัว แม่เกาเหนือมันหนาวๆแล้วมันเอาเงินมาจากไหน มันก็ขายอาวุธไง มันก็ทดลองอาวุธขายอาวุธ เออแล้วมันก็จะมีเงินมาจากรัสเซียมีเงินมาจากจีนอะไรอย่างงี้ไงเพราะอีกสองประเทศนี้ก็กลัวมันเหมือนกันไงมึงเข้าใจยังเออมันก็ดิวอย่างอื่นไงอ่า มึงก็ดูเขมรดิ อีเขมรเนี่ย ทรัพย์ในดินก็ไม่มีสินในน้ำก็ไม่มีประชาชนก็ไม่มีปัญญา ขนาดจะหาปลาแดกยังมาเอาปลากระป๋องบ้านกูไปแดกเลย ประเทศก็ติดทะเลแท้ๆชาวประมงก็ไม่หาปลา มึงเข้าใจป่ะก็มาเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านกูเนี่ย ดังนั้นเนี่ย เขมรเนี่ยมันหาเงินจากไหนมันก็หาเงินจากบ่อนไงเก็บค่าตงจากบ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างบ่อนแม่งเลย เออเอาปอยเป็ดไปทำบ่อนแม่งเลยมีอยู่ร้อย ร้อยสองร้อยสามร้อยบ่อนน่ะแม่งดูดเงินจากคนไทยมึงนี่แหละพอบ่อนยังไม่พอตั้งสแกมเมอร์แม่งเลยดูดเงินจากคนแก่กูบ้านกูนี่แหละเออไปละคนสามล้านห้าล้านห้าแสนขนาดดาราผู้ประกาศแม่งยังโดนเลยทีละสามแสนห้าแสนเห็นไหม แล้วอะไรอีก ก็เอาทุนระบุยไปวาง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 แล้วบอกว่าเก็บยังไม่หมดไงเสร็จแล้วก็ไปเอาเงินบริจาคมาจากออตตาวาสมาคมออตตาวาก็มีญี่ปุ่นเป็นหัวโขนอยู่นั่นไง แม่งเสือกระดาษไม่ทำหาอะไรเอาเงินให้แต่คแมคแมเดี๋ยวคนนั้นบริจาคเดี๋ยวคนนี้บริจาคก็ได้เงินบริจาคมาแล้วแม่งก็ไม่เก็บ แล้วก็เอามาล่อขาทหารไทยอยู่นี่ไงนั่นแหละเข้าใจยัง เออ เออ คำถามคือเกาหลีเหนือครับอีนี่ก็ฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียดอีกแล้ว กูกำลังเปรียบเทียบอีควาย กูเปรียบเทียบ ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาหาเงินมาจากไหน กูก็พูดให้ฟังไปแล้วจากนั้นกูก็เปรียบเทียบว่าเหมือนเขมรไง มันก็ปลูกอะไรไม่ขึ้นมีแต่มันสำปะหลังแล้วมาลักลอบขายบ้านกู แล้วทรัพยากรก็ไม่มีประชาชนก็ไม่ไม่มีคุณภาพ เข้าใจไหมมันก็เลยต้องหาเงินจากเงินบริจาคไงไอ้ประเทศเขมรเนี่ยกูเปรียบเทียบให้ดู มึงเข้าใจยังเอ้ยไฟ ฟังให้เลยสับมึงสิแล้วกูก็จะไม่ย้อนมาพูดใหม่ด้วยกูไปข้างหน้าเรื่อยๆ เออตามให้ทันหน่อยสิมึงก็สติปัญญาความรู้ความสามารถก็มีเยอะกว่ากูอีกเวลากูพูดมึงก็อย่าย้อนแย้งดิแม้จะเถียงอยู่นั่นแหละตั้งตั้งท่าจะเถียงอย่างเดียว เออ เกาหลีเหนือกลัวอะไร เกาหลีเหนือกลัวประเทศจีนกับประเทศรัสเซียไม่คบไม่เป็นเพื่อน มันกลัวอยู่แค่นี้แหละ เขากลัวอยู่แค่นี้แหละ แต่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตแบบนั้นเกาหลีเหนือ เพราะว่า ประเทศเขาอ่ะ มันปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นจริงๆทรัพยากรก็ไม่มี ปลามึงจะไปหายังไงแม่งน่านน้ำทะเลเกาหลีเหนือมึงออกไปแม่งมือแข็งเลย มึงจะจับปลายังไงก่อน เออ หนาว แต่เขาก็พยายามทำมาหากินแหละ ก็มีหลายอาชีพ เออสีปากอาจารย์สวยมาก Red Cherry สี Red Cherry อยู่ในนี้ นี่สี Red Cherry จากสามร้อยห้าสิบเก้าโปรโมชั่นเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารีบกดซื้อกันไป ปากฉ่ำ ถ้าทั่วโลกรุมอเมริกาต่อให้มันกองทัพใหญ่แค่ไหนก็ไม่รอดครับใครจะรุมมันล่ะ ใครจะรุมมันล่ะอีห่ามันบ้าจะตาย มันสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มไปหมดมันกดปุ่มแป๊บเดียวตะลังบังหมดประเทศอะ เกาหลีเหนือก็ขู่มันมันก็ขู่เกาหลีเหนือ ต่างคนต่างขู่กันตอนเนี้ย ตอนนี้วัดใจอะ วัดใจกันเลยใครจะกดไวกว่ากัน จีนรัสเซียอาหรับเกาหลีเหนือ ต้องร่วมมือกันครับอืมเพอเจอร์จินตนาการมึงไปสั่งสิกูสั่งไม่ได้ กูสั่งให้จีนรัสเซียอาหรับเกาหลีเหนือไปร่วมมือกันแล้วก็จัดการกูสั่งเขาไม่ได้มึงไปสั่งเขาดิ มึงไปสั่งท่านประธานสีให้ได้ก่อนสั่งประธานปูนั่น